ทำไมรัฐบาลไทยถึงควรสื่อสารเชิงรุกกับพลเมืองโลกมากกว่านี้ และทำไมต้องทำแบบนี้มาฟังกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าหลายสื่อเนี่ยนะครับเขาลงความเห็นแล้วว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับเป็นผู้นำความขัดแย้งมาสู่ชายแดนไทยและกัมพูชา อย่างล่าสุดสำนักข่าวดังอย่างรอยเตอร์ได้เขียนบทวิเคราะห์ชี้ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหน่วยข่าวกรองทางทหารหน่วยความมั่นคงของของรัฐบาลหลายประเทศเนี่ยเขาก็รู้เหมือนกันว่ากัมพูชาเป็นคนเริ่มเปิดเกมก่อนนะครับ เพราะจากการรายงานการวิเคราะห์ดาวเทียมของออสเตรเลียก็ระบุได้ว่าคลื่นความร้อนเนี่ยนะครับมันมาจากฝั่งกัมพูชานะครับแสดงว่ากัมพูชาเตรียมอาวุธหนักในการโจมตีฝั่งไทยมานานแล้ว แต่แน่นอนว่าถ้าหน่วยความมั่นคงแต่ละประเทศรู้ แต่ถ้าประชาชนในแต่ละประเทศไม่รู้เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญนั่นเอง ในช่วงสงครามเวียดนามเนี่ยจริงๆอเมริกาได้เปรียบเวียดกงนะครับเพราะจำนวนผู้เสียชีวิตของเวียดกงเนี่ยเยอะกว่าอเมริกามาก และอเมริกาไม่ได้ใช้อาวุธโจมตีแบบเต็มรูปแบบนะครับ เพราะถ้าอเมริกาใช้ยุทธวิธีโจมตีทุกเป้าหมายโดยไม่สนใจพลเรือนเนี่ยรับรองอเมริกาชนะเวียดนามได้ไม่ยากนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสาเหตุที่อเมริกาถอนทัพออกจากเวียดนามเนี่ยเนื่องมาจากการการประท้วงนะครับในภาคพลเรือนนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าหากรัฐบาลไทยมีท่าทีนะครับกระจายข่าวเชิงรุกให้แก่พลเรือนแต่ละประเทศเนี่ยพลเรือนแต่ละประเทศเนี่ยนะครับก็จะสามารถกดดันรัฐบาลเขาเนี่ยให้สามารถรู้ได้ว่ากัมพูชาเป็นต้นเหตุ และสนับสนุนชาวไทยได้นั่นเอง คือต้องเข้าใจนะครับว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยเขารู้เขามีหน่วยข่าวกรองนะครับว่ากัมพูชาผิด แต่บางทีเนี่ยถ้าประชาชนเขาไม่รู้เนี่ยนะครับรัฐบาลแต่ละประเทศเขาก็ต้องรักษาคะแนนความนิยมของเขาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดเนี่ยไม่โดนกดดันจากพลเรือนในประเทศเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้สนใจกดดันกัมพูชาเท่าที่ควรนั่นเอง หรือในบางประเทศเนี่ย ประประชาชนในประเทศนั้นๆเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าไทยเป็นรังแกกัมพูชานะครับหากรัฐรัฐรัฐบาลประเทศนั้นเนี่ยสนับสนุนไทยก็กลัวจะเสียฐานเสียงได้นั่นเอง และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทางการไทยถึงต้องเร่งนะครับทำการกระจายข่าวเชิงรุกให้แก่พลเรือนแต่ละประเทศนั่นเอง ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้เนี่ยกัมพูชาใช้นะครับทั้งประท้วงในประเทศ และได้ยินว่าคนกัมพูชาบางคนที่ไปอยู่ประเทศอื่น เช่นยุโรปสแกนดิเนเวียเนี่ยก็ประท้วงเหมือนกันนะครับเป็นการพยายามสร้างให้ชาวโลกมาอยู่ข้างพวกนี้นี่เอง